เวลาขับรถมีป้ายนี้อยู่แสดงว่าบ้านของเขาอาจจะอาศัยอยู่บนภูเขา นี่ค่ะมีต้นไม้มีอะไรอย่างนี้ ดังนั้นนะคะต้องค่อยๆชะลอนะ
เอาลงได้ไหม นี่เลยโอ้โหไปไกลไหม
หนึ่งคือยืนขาแยกขาออกให้ขากว้างๆไว้ สองดันก้นไปด้านหลังเหมือนเต้นท่าเป็ดฮึบ อ่า สาม เอามือประกบกันไว้ ยืดแขน ให้ปลายมือชี้ลงไปที่พื้นเลยครับ มีใครชี้พื้นแล้วบ้าง โอเคอ่ะทีนี้เราจะเคลื่อนไปทางขวา ขวา อ้าวพร้อมหนึ่งสองสามนะพร้อมกันนะเดี๋ยวเราจะเคลื่อนไปทางซ้ายแล้วหนึ่งสองสาม
เต่าชูต้าหรือเปล่านะเต่าบกถูกต้องเต่าบกชูต้านะครับใหญ่เป็นอันดับเท่าไหร่นะของโลก ความใหญ่ของเขาเป็นอันดับโลกของใครใหญ่เท่าไหร่นะอันดับสามของโลก โอ้โห น่ารักจังเลยครับ
เอาไว้ย่อยอาหารที่เรากินไป เรากระเพาะอาหารอยู่ตรงไหนคะ ตรงไหนตรงไหนตรงนี้เออถูกต้องสีชมพูใช่
ชูทีดูดเข้า ดูดออก อ่าเต็มที่เลยค่ะเต็มที่ ทีนี้แม่เสริมให้อีกนิดนึงเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงจะมีขนาดปอดไม่เท่ากัน
ประเทศไทยเนี่ยหน้าที่ของการผลิตไฟฟ้าก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือว่ากฟผนะครับอยู่ด้านซ้าย
ไม่ถูกต้องเอาให้สุดเลย ให้สุดเลยนะ อ่าได้ลองครับลอง
ดูสิว่าใครได้สีอะไร ใครได้สีอะไรกันนะ ได้ตัวหนอนหลายๆคนแล้วบ้างคะมีใครที่
ก็ใช้กังหันลมในการผลิตไฟฟ้าได้ด้วย
ประเทศไทยเราอยู่ตรงนี้ โลกก็เป็นมีน้ำเป็นส่วนประกอบใช่ไหมครับทำให้เราสามารถอาศัยอยู่บนโลกได้
ไฟฟ้าก็คือเป็นพลังงานที่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะ ไฟฟ้าก็คือทำให้แอร์ใช้ได้ ที่มีกระดาษ
เข็มสั้นเนี่ยเขาจะบอกชั่วโมง เข็มยาวเนี่ยเขาบอกเป็นนาที นาทีน้อยกว่าชั่วโมงไหม